ผู้นำในตระกูลชินวัตร มันก็เลยเป็นเหตุให้ หลายๆคนเนี่ยมีคำถามนะครับว่าเออ มันหมายความว่า ประเทศไทยรวมไปถึงแนวโน้มอนาคตเศรษฐกิจไทยเนี่ย ย้อนกลับไปเสมือน ตอนที่ ดรทักษิณชินวัตรเนี่ยขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หรือไม่ นะครับ คือ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเกือบ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วเนี่ย แนวโน้มเศรษฐกิจเป็นยังไงจากการที่เรามีรัฐบาลครั้งแรกนะครับ ที่มีการนำโดยตระกูลชินวัตร มีความเหมือนและความต่างอย่างไรกับรอบนี้นะถ้าย้อนกลับไปปี สี่สี่ นะ เราหลายๆท่านอาจจะพอจำได้ช่วงนั้นเนี่ยประเทศไทยก็เพิ่งฟื้นตัวนะครับจากวิกฤตต้มยำกุ้งปี สี่สิบ แล้วก็ในช่วงของรัฐบาลคุณทักษิณเนี่ยเศรษฐกิจโตเร็วมาก การส่งออกเนี่ยเป็นตัวนำเลยนะครับ ตอนนั้นการส่งออกในช่วง สี่ห้า ปี